พอเราจะตกจะตกมันก็จะมีคนดันขึ้น
อืม สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ โอ้ คนนี้นะที่เรามาถ่ายเนาะเมื่อเช้านะคะทุกท่าน มีลำด้วยนะคะ ที่มาจากน่านนะคะ อันนี้เกิดอะไรขึ้นนะคะ ถึงอยากลำเมื่อสักครู่
ก็แกเข้าไปในถ้ำอ่ะ
ค่ะ
แล้วมีอาการสั่นขึ้นมา
อ๋อ สั่นเฉยๆใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อแต่
ก็เหมือนเหมือนปู่ไปสื่อให้อะ
ปู่ไปสื่อ อืม ก็เลยต้องมาลำ
ก็เลย
อ๋อ ไปในถ้ำนี่คุณพี่เพื่อนหมุนปิงปองอีกไหมคะ
ไม่อ่ะ
ไม่ไม่เนาะ คุณพี่เพื่อนจับได้อะไรนะศูนย์หกสี่
ไม่อ่ะ อ่าใช่อ่ะ
อืมศูนย์หกสี่เต่านี่ก็ไปเขาเรียกเอาหัวเนาะไปชนที่ อะไรนะหกหกศูนย์เนาะก็ตรงอยู่นะคะ
เก้าหกศูนย์
ค่ะ ถ้าถ้าตัด
อืม
หกศูนย์หกสี่ศูนย์หกศูนย์สี่เนาะถ้าเลขของคุณพี่เพื่อนจับเนาะ
ใช่อ่ะ
เพื่อนมีองค์เลยค่ะ อ๋อแต่เพื่อน
แต่ถ้าองค์ถ้าองค์ปฐมจะเป็น
พี่ องค์ไหนคะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยองค์ปฐมของของเขาอ่ะ
อืม
เพิ่งรู้เมื่อสองสามวันนี้เองเหมือนกัน
เพิ่งรู้ว่ามีองค์เป็นองค์ไหนใช่ไหมคะอืม
ใช่องค์ปฐม
องค์ปฐม
อ่ะ
ทำไมถึงรู้คะ ไปเข้าฝันเหรอคะ
พระ
อ๋อพระทัก
ใช่อ่ะ
อ๋อ
กินหญ้าเขียวด้วย
ฮะ
กินยาเทียม
กินหญ้าเขียว เขียวเหมือนกัน
กินเยอะมากเลย คุณพี่ท่านนี้เนาะจับปิงปองได้นะคะศูนย์หกสี่นะคะ คลิปก่อนหน้านี้นะคะลงให้ดูแล้วค่ะตอนที่คุณพี่เพิ่นจับปิงปองเนาะได้ศูนย์หกสี่นะคะ ตอนนี้เพิ่นก็มาลำนะคะ หลังจากที่มีอาการสั่นนะคะ จากที่เข้าไปเดินนะคะ ในถ้ำเนาะคล้ายๆว่าปู่สื่อนะคะ ก็เลยต้องมาลำนะคะทุกท่าน ไม่แน่นะคะงวดนี้ปู่อาจจะให้โชคนะคะ
ต้องต่อ เดี๋ยวสะดุด แล้วมันจะเดินมันจะสะดุดเอา กำลังลำอยู่เดี๋ยวจะสะดุด
ลำสวยมากถ้าใส่ชุดมาเต็มยศนี่จะสวยมากเลย
แต่ไม่ได้คิดว่าจะมาลำ
อ๋อแต่ว่าแกลำสวยมากเลยค่ะ
ให้แวะมาไหว้
ค่ะ
แต่ที่ตั้งใจจะเป็นลามานู่นที่บึงโขงหลงให้แม่
อ๋อ คือค่ะโอเคเดี๋ยวขอเข้าไปสัมภาษณ์ก่อนนะ
ลอยแก้ว
ขออนุญาตขอโทษนะครับผมเอียงคอยผมดูหน่อยครับ
รูปนาค
มา
ว่าเอียงเอียงคอเฉยๆค่ะตรงที่รูปสัก
เอียงเอียงนี่ครับเอียงนี่ครับ อืม
โอ้
เดี๋ยวเอาเอาแค่คอพอครับพี่
ค่ะ
<laughs> เป็นรูปสักพญานาคนะครับ
ค่ะ
เป็น ลูกหลานพญานาคนะครับหรือว่ามีความเชื่อ
เริ่มแรกคือชอบ
ฮะ
เริ่มแรกคือชอบชอบมาตั้งแต่เด็กๆใช่
ชอบพญานาคชอบ
ก็คือไปวัดไปแล้วก็ ลูกเห็ดอะไรเงี้ย
อืม
เสร็จแล้วก็เลยอยากสัก พอ
อยากสัก
อืม
สักแล้วแบบว่า อันนี้ก็ สั้นหางยาวหางสั้นหางยาวนี่ตอนหลังก็เลยไปสักแบบใหญ่เลยที่หลังแบบเต็ม
เต็มหลังเลย
โอ้
เต็มเลยใช่ไหมคะ
อืม เป็นมีชื่อไหมที่สัก
มีกี่องค์ข้างหลังอะคะ
สองค่ะหน้าเขี้ยว
หน้าเขี้ยวเป็น
นา
สีแดง
ของ
เกี้ยว
ค่ะ
สีแดง
สีแดงสีแดงไม่ใช่ผู้ชงเหรอปู่ผู้ชงบอก
ไม่ทราบค่ะ แต่ว่าคืออยาก
เขียวกับแดงก็จะเป็นเออปูอะไรสีสุโธกับย่าศรีปทุม
เหรอครับ
ไม่ก็คือมโนว่าอยากได้แดงแล้วตรงเกล็ด คือก็จะสีเขียว แล้วว่าข้างในเกล็ดที่ว่าเราเป็นรูปนี้ก็จะเป็นแดงๆคือส่วนใหญ่จะเป็นแดงล้วน
อืม ครับ
มีอะไรปาฏิหาริย์เกิดขึ้นไหมคะ
ตั้งแต่สักมา
ถ้าถามก็ คือ มัน พอเราจะตกจะตกมันก็จะมีคนดันขึ้น
อื
อืมเป็นความเชื่อ
ม
แล้วก็สักครั้งแรกคือก็มีแบบว่า
เป็นความเชื่อ
เหมือนจะเหมือนว่า บอกตัวเองว่า บอกพี่สาวขับรถไป เราไม่รอดแล้วนะ เพราะว่า แต่สุดท้ายเหมือนว่าเรา
มีเหตุเกิดขึ้นว่าเราจะไม่รอดแล้ว
ใช่ เพิ่งสักใหม่ๆบอกเขา เจ๊ไม่รอดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
พี่สาวไปไปแบบขับรถไปอีสานมาอีสานเนี่ยค่ะ
อืม
ค่ะ
ด้วยกันเสร็จแล้ว มันมีแบบโอ้โหขับรถแล้วหนูขับแบบอื้อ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 เฮ้ยกูรอดมันได้ยังไงอ่ะ
อืม
ขับชะแวบชะแวบเลย
อื
จากจะแวบแบบ
ม
เหมือนเลื้อยเหรอคะ
แต่เราไม่ได้กลัวเลยมันปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บอย่างเงี้ยนะคะแต่เชื่อ
อืม
อ๋อค่ะ ก่อนก่อนที่จะมา
เหมือนรถถนนลื่นหรือว่ายังไง
ไม่ได้ถนนลื่นคือแบบว่ารถมัน
อืม
จากที่ว่าเราจะโดนชนคือ
เราไม่โดนระบุดบิดเลย
ใช่ค่ะคือแบบ
อืม
อืม
รถจอดขวางทางแล้วตอนนั้นก็ขับไปแซงสามคันสี่คันรวดขึ้นข้างหน้ามันไม่มีรถอย่างเงี้ยแต่อยู่ๆ
ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นมาสินะอ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าอืยู่ในช่วงแบบประชันชิดมันน่าจะ
ม
ใช่ค่ะ
เกิดอุบัติเหตุแต่มันไม่เกิด
ใช่ค่ะ หลายครั้งค่ะ
อืม
พี่ก็เลยเชื่อว่า
ก็เชื่อว่าปู่ช่วยใช่เพราะ
เป็นองค์ปู่ช่วย อืม
อ๋อ
ว่าเรา เรารู้สึกแบบ เราไปแบบอย่างนี้เลย
ยังไงก็ไม่รอด ยังไง
ค่ะไปเหมือน
ไปที่ขับรถแล้วไม่รอดด้วย
ก็ไม่รอด
ค่ะอืม
อืม
เพราะว่าเราเห็นหมดเลยข้างหน้าเนี่ย รถเขาขวางทางไว้แล้วแซง
ค่ะ
ค่ะ
ไปแล้วเราเห็นหมดเลยอ่ะ
ยังไงก็ชนแน่
ใช่ว่ายังไงคือไม่รอดละ
อื
ค่ะ
ม
บอกพี่สาว
ค่ะก่อนจะมารำได้ได้ข่าวมาว่าสั่นใช่ไหมคะถึงได้มารำคล้ายๆว่าปู่
ใช่เมื่อกี้ ที่ไปตรงนั้นที่มีปู่ใหญ่อะแล้วก็เลยเอาแบบหัวไปจิ้มอย่างเงี้ยเรา
ค่ะ ค่ะ
มีความรู้สึกแบบ วันเอ็นยังไงก็ไม่ทราบ
อ๋อ
ปู่แบบมีความรู้สึกเลยใช่ไหมปู่
อืม
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบหุ่นใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ <laughs> รู้สึกแบบนั้นเสร็จแล้วพอเข้าไปข้างในถ้ำมันก็ไปแบบมัน สั่นแต่เราพยายามไม่ให้
อืม
เหมือน
คล้ายๆว่าจะลง <chuckles> ค่ะ
ไม่ให้เยอะๆใช่ค่ะแบบ
เข้าไปข้างในได้ จับโชคไหมคะ
ยังไงคะ
ได้เสี่ยงโชคไหม
ไม่เอ่อข้างในไม่ได้เสี่ยงแต่ว่าได้เสี่ยงตรงนี้คือ
ปู่องค์ดำ
ได้ศูนย์สี่ค่ะศูนย์สี่หก
ศูนย์สี่หก
ศูนย์สี่หก
จับปิงปอง
ใช่
จับปิงปอง
เนาะ
ใช่ปิดจับปิงปอง
ค่ะ
แต่ก็ชอบหนึ่งตัวหนึ่ง
ศูนย์ ครับ
หนึ่งอีกตัวหนึ่ง
สำหรับตัวเองอะค่ะ
ชอบหนึ่ง
ชอบชอบศูนย์สี่หกหนึ่งอะค่ะ
ปองได้ ศูนย์สี่หกหนึ่ง
อื
นี่มาจากน่านเลยเนาะขับรถมาคนเดียวเหรอครับ
มมาจากหน้า
สี่หก
มากับหลานค่ะ คือลงไปงานร้อยวันแม่เสร็จแล้วก็พวกหลานๆก็จะมา คือขึ้นไปส่งที่น่าน
อย่าบอกนะมากับทีมเต่า
ใช่ค่ะทีมเต่า
อ๋ อ
จะมาส่ง คือก็เลาะเรื่อยๆขึ้นน่านเนี่ยค่ะ
เอา
อืม
แต่คือตั้งแต่ว่าเขาตั้งใจมาที่นี่
อืม
ตั้งใจมา
มาจาก ทีมเต่าทีมเต่า
ค่ะ
จับเลขปิงปองได้ศูนย์หก
ศูนย์สี่หก
ศูนย์สี่หก
งวดที่แล้วถูกไหมคะพี่
เมื่อที่แล้วอืมอืมส่วนใหญ่ นี่ไม่ค่อยเล่นรัฐบาลจะแต่ว่าจะติดตามพวกฮานอยกับลาว
อ๋อ
อืม
ค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาอั้นเยอะอะไรเงี้ยแต่ก็จะซื้อเป็นแบบเอ่อลอตเตอรี่ ทันบ้างไม่ทันบ้าง
อื
ค่ะ
ม
เอ่อสอบถามเลขที่ชอบงวดนี้หนะคะรัฐบาลไทย ชอบตัวไหน
หนู ก็ชอบตัวที่จับแหละค่ะ
ตัวนี้เลยเนาะ
ค่ะ
ศูนย์หก
แถมหนึ่ง
แถมหนึ่ง
สี่แล้วก็หนึ่งอืม
แต่ว่าให้มีแถมหนึ่งด้วย
ค่ะ
นะคะ
อ่ะขอบคุณมากครับขอบคุณมากค
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
รับอาจารย์มาแล้วอาจารย์มาแล้ว